ตรงกลางของผืนธง มีอุณาโลมทหารบกและมีชื่อเรือ สีแดง พายุสีเหลือง เป็นมงกุฎ ประจำราชการ ของพระมหากษัตริย์ที่พระราชทาน เป็นตัวเลขไทยสีเหลือง บรรดาพี่น้องทหารหารเหล่านี้ก็ยังเป็นกำลังสำคัญของกองทัพบก ในการที่จะ เป็นหูเป็นตาช่วยสอดส่อง ดูแล การกระทำ หรือ การบ่อนทำลายชาติต่างๆนะครับและช่วยเป็นกระบอกเสียงแจ้งให้กับกองทัพ
เอา ต้อง
ทุกท่านลุกยืนขึ้นครับ
กับผมร้อยโทเกรียงศักดิ์สวนสุขผู้ควบคุมแถว ได้นำกำลังพลทหารกองประจำการผลัดปลด
ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มากระทำพิธีอำลาธงชัยเฉลิมพลประกอบด้วยจังหวัดทหารบกตากกรมทหารราบที่สิบสี่พร้อมด้วยหน่วยขึ้นตรงจำนวนยอดหนึ่งร้อยแปดสิบหกนายครับ ตามระเบียบ
กองสง แสดงความเคารพธงชัยเฉลิมพล เอาต้อง เอาต้อง ตามระเบียบครับ
กราบเรียน ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกตาก ตลอดจนผู้บังคับบัญชา และผู้ใหญ่ที่มาพร้อมในพิธีนี้ กระผมพลทหารณัฐกรคงเนียม มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นผู้แทนทหารเก่าทั้งหลาย ที่ได้รับการปลดปล่อย พวกกระผม ขออนุญาตกล่าว ต่อผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น อันเป็นที่รักและเคารพ ที่เคยปกครองบังคับบัญชาว่ากล่าวตักเตือน ให้พวกกระผมเป็นคนดี ความจริงเมื่อพวกกระผม เข้ามารับราชการใหม่ๆมีความหนักอกหนักใจหวาดระแวงว่า ผู้บังคับบัญชาจะดุด่าว่ากล่าว และลงโทษมิได้รับความเป็นธรรม แต่กลับตรงกันข้าม ผู้บังคับบัญชามิได้กระทำเช่นนั้น กลับได้รับการดูแลและเอาใจใส่เป็นอย่างดี เสมือนญาติสนิทของท่าน ถึงแม้ว่าจะดุด่าว่ากล่าวตักเตือนบ้าง ก็กระทำไปในลักษณะผู้ใหญ่กับเด็ก หรือพ่อแม่กับลูก ซึ่งถือเป็นเรื่องธรรมดา จึงทำให้พวกกระผมเบาใจ และเต็มใจรับราชการตลอดมา ทำให้พวกกระผมรู้ซึ้งถึงความสำคัญการเป็นทหาร ในการป้องกันประเทศชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ พวกกระผมขอสัญญาว่า พวกกระผมเป็นทหารกองหนุนที่เข้มแข็ง และพร้อมปฏิบัติหน้าที่เมื่อชาติต้องการ สุดท้ายนี้กระผมขอตั้งสัตย์อธิษฐาน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงบันดาลให้ท่านผู้เป็นประธาน ผู้บังคับบัญชาตลอดจนผู้ใหญ่ที่มาร่วมพิธีนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ประกอบด้วยลาภยศสรรเสริญสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และในโอกาสนี้พวกกระผมขอกราบลาผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ตลอดจนกรมกองที่เคยอยู่อาศัยมา ด้วยความร่มเย็น ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา
ท่านรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกตาก ผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบสี่ เพื่อนทหารที่รักทุกคน ขอให้ท่านทั้งหลายได้จดจำเรื่องราวต่างๆที่มีคุณประโยชน์นี้ไว้ ด้วยความภาคภูมิใจ ตลอดจนนำไปบอกเล่าให้ชุมชนของท่าน เพื่อให้ทหารใหม่รุ่นหลังที่กำลังรอเข้ารับราชการ ได้เข้าใจชีวิตทหารอย่างถูกต้อง นับตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นไป ท่านทั้งหลายจะพ้นจากการเป็นทหารกองประจำการ แต่ยังคงมีภาระต่อกันอีกในฐานะของทหารกองหนุนสังกัดจังหวัดทหารบกตาก ท่านอาจจะถูกเรียกเข้าฝึกอบรมเป็นครั้งคราว เพื่อให้มีความพร้อมในการป้องกันประเทศ ดังนั้นทุกท่านถ้าได้รับการติดต่อจากทางราชการทหาร ขอให้ท่านทั้งหลายรีบปฏิบัติโดยเร็ว นอกจากนี้ ผู้การอยากให้ท่านติดตามสถานการณ์ ของประเทศชาติบ้านเมือง ซึ่งยังคงมีภัยอยู่เช่น ภัยจากยาเสพติด ภัยจากผู้มีอิทธิพล ภัยจากต่างชาติ ถ้าท่านทราบว่าสิ่งใดเป็นภัยก็ขอให้แจ้งให้หน่วยทหารทราบ หรือผู้ที่ท่านไว้วางใจโดยด่วนเพื่อจะได้แก้ไขได้ทันการ ขอให้ท่านนำความรู้ที่ได้รับจากการเป็นทหาร ไปใช้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อครอบครัวและประเทศชาติต่อไป ผู้การขอฝากขอบคุณไปถึงพ่อแม่ลูกเมียของท่าน ที่สนับสนุนให้ท่านได้รับราชการจนครบถ้วนตามกำหนด สุดท้ายนี้ ผู้การขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้เพื่อนทหารที่รักทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในสิ่งอันพึงปรารถนา และขอให้ท่านเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัยสวัสดี
ตามระเบียบครับ เตรียมตัวสวนสนาม ขวา หัน สองสอง สวนสนามห้า หนึ่ง
พร้อมด้วย หมวดดุริยางค์ จากทาง กำลังพลจากจังหวัดทหารบกตาก จำนวนสิบห้านาย แล้วตามมาด้วย กองทัพกองทหาร กับกรมทหารราบที่สิบสี่ และหน่วยคุ้มครอง และรูปขบวนสวนสนาม จัดจาก กองร้อยจังหวัดทหารบกตาก พวกเขาเหล่านั้นจะกลับไปเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ อีกครั้งหนึ่ง ขอเชิญท่านประธานในพิธี ขอเชิญท่านประธานในพิธีกราบพระรัตนตรัยครับ ขอเชิญท่านประธานส่งพระสงฆ์ครับ
สองสอง เอาต้อง แสดงการเคารพธงชัยเฉลิมพล ตรงหน้า ระวัง วันนี้จอ วุ้
เชิญทุกท่านพักยืนครับ
เรียง เอา